เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ห้าสิบสี่ จังหวัดรับฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ระวัง วันนี้หลังคาปลิว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยในฤดูร้อนหรือนี่ ทำไมถึงได้ร้อนมากถึงร้อนที่สุดขนาดนี้ แถมพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้น ไม่ได้นำพาเพียงฝนมาอย่างเดียว ยังเกิดลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตก ส่งผลทำให้ข้าวของ รวมถึงผลผลิตทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องเสียหาย นอกจากนี้หลังคาอาคารบ้านเรือนยังเสี่ยงที่จะปลิวไปด้วย ซึ่งในวันนี้มีแนวโน้มว่าพายุฤดูร้อนจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมได้ในทุกภาค แต่จะเกิดในบริเวณพื้นที่ใดบ้างล่ะ จะเป็นพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องที่รอคอยฝนอยู่หรือไม่ นอกจากนี้ในวันที่ สิบห้า เมษายน ยังพบสัญญาณว่าอาจมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง ซึ่งลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันนี้ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่อิทธิพลปกคลุมลงลึกถึงบริเวณภาคใต้ตอนบน ซึ่งจากโมเดลจะเห็นเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ได้พาดผ่านในบริเวณภาคใต้ตอนบน ส่วนเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดเติมความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ลมทางด้านทิศตะวันตก พัดนำความชื้นเสริมเข้ามาปกคลุมอีกแรง จากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น จากแนวปะทะของมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่อยู่ในบริเวณประเทศไทย ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณตอนกลางของภาค หลังจากนั้นในช่วงสายถึงช่วงบ่าย กลุ่มเมฆฝนดังกล่าวจะแผ่กระจายตัวมากขึ้น เข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายพื้นที่ จากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ อิทธิพลของพายุฤดูร้อนจะแผ่กระจายตัว เข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ซึ่งเมื่อดูโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่าบางพื้นที่จะเป็นพื้นที่ที่มีสีเหลืองจนถึงสีแดง นั่นคือบริเวณที่มีฝนตกปานกลางถึงหนัก ในขณะที่บางพื้นที่จะมีสีฟ้าจางๆ แสดงว่าบริเวณดังกล่าวจะมีฝนน้อย ส่วนบางพื้นที่ที่เป็นสีเทาบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝน จากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ บริเวณประเทศไทยของเราจะมีพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยลักษณะของพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจะกระจายตัวอยู่บางพื้นที่ ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง ตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และกระบี่ โดยพื้นที่ที่มีฝนตกหนักส่วนมากจะอยู่ในบริเวณตอนบนของภาค ถึงแม้ว่าจะมีพายุฤดูร้อนกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ แต่สภาพอากาศโดยรวมในวันนี้ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ถึงแม้จะมีฝนโปรยปรายลงมา แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในวันที่ เก้า เมษายน อิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเติมความชื้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่มวลอากาศเย็นยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศร้อน จึงยังคงส่งผลทำให้มีแนวปะทะของอากาศอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณตอนบนของภาค สำหรับในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพรวมในวันที่ เก้า เมษายนจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง จากลักษณะอากาศดังกล่าวนี้เอง จึงทำให้วันที่ เก้า เมษายนนี้ จะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ กระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และชลบุรี ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ส่วนในบริเวณตอนล่างของภาคจะมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยเพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงในช่วงวันที่ สิบ เมษายน แต่ยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน อีกทั้งลมทางด้านทิศตะวันตกที่พัดนำความชื้นจากฝั่งทางด้านทะเลอันดามันเข้ามาเสริมอีกแรง จึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก และภาคตะวันออก ส่วนในบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดน้อยลง โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น ส่วนมากจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของภาค หลังจากนั้นในบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มกลับมาได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน แทนที่มวลอากาศเย็นที่ถอยร่นกลับไป ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยของเรา โดยรอบนี้คาดว่าจะแผ่มาแบบรวดเร็วทันใจ โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่วันเดียว จึงทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศอย่างรวดเร็ว มีแนวโน้มจะส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้ หากยึดจากโมเดล พายุฤดูร้อนในครั้งนี้มีแนวโน้มจะกระจายตัวปกคลุมได้เกือบทุกภาค หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงทันทีในวันที่ สิบหก เมษายน แต่อาจยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง จากระยะเวลาจากโมเดลยังอีกยาวไกล อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากมีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริม จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศต่อไปว่า มวลอากาศเย็นรอบใหม่นี้จะแผ่อิทธิพลลงมาแบบรวดเร็ว จะส่งผลทำให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงแปรปรวน และอุณหภูมิที่ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงนี้หากพื้นที่ใดได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ